สำหรับอาจารย์ที่มีคำถามพิมพ์อยู่ใน Word อยู่แล้วนะครับ หรือมีการออกข้อสอบที่ มีการพิมพ์เอาไว้อยู่แล้ว ไม่อยากจะต้องมาพิมพ์ใหม่หรือว่ามาคัดลอก เพื่อที่จะสร้างในระบบทีละข้อทีละข้ออย่างนี้นะครับ เราก็มีวิธีการ import นะครับ ไฟล์ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ เพื่อที่จะเอาข้อคำถามเหล่านั้นนะครับ เข้ามาในระบบทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องมา create ใหม่ทีละข้อทีละข้อตั้งคะแนนทีละข้อแบบนี้นะครับ ซึ่งก็แนะนำให้ใช้สำหรับคำถามที่เป็นประเภท multiple choice นะครับ แล้วก็ข้อสอบที่แนะนำจะให้แนะนำให้เอาเข้าเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบที่ให้ทำเพียงครั้งเดียวนะครับ เนื่องจากว่าในการเอาข้อสอบเข้าแบบ import ไฟล์เข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถกำหนดค่าหรือว่าไม่สามารถตั้งค่าได้ละเอียดเท่ากับแบบมาสร้างเองทีละข้อนะครับ มันก็จะมีข้อเสียข้อที่ดีแตกต่างกันนะครับสำหรับใครที่สะดวก import multiple choice แล้วก็ให้ทำข้อสอบเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถเอาเข้าก็จะสะดวกกว่านะครับ ส่วนวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำขั้นตอนนะครับในการสร้างไฟล์เพื่อที่จะเอาเข้าในระบบนะครับ ให้อาจารย์นะครับเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมานะครับโอเคอาจารย์เห็นนะครับทีนี้นะครับวิธีการสร้างไฟล์เพื่อที่จะ import ตัวข้อสอบเข้าไปในระบบเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่เครื่องหมายที่ระบุนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบอ่านข้อความเหล่านี้แล้วเข้าใจว่ามันคือข้อสอบของเรานะครับโดยเครื่องหมายแรกนะครับที่เราต้องใส่ก็คือเครื่องหมายนี้นะครับโคลอนนะครับสองตัวหลังจากนั้นนะครับ ตามด้วย question name นะครับของเรา อย่างของผมก็คือ L ใช่ไหมครับ เอาศูนย์หนึ่งแล้วกัน ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็โคลอนอีกสองตัว หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นคำถาม คำถามยาวๆไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ enter หนึ่งบรรทัดนะครับ ใส่เครื่องหมาย ปีกาเปิดนะครับ อย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดอาจารย์มีคำถามที่พิมพ์เอาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะง่ายนะครับ ก็จะง่ายคือ เอา copy นะครับคำถามเหล่านั้นมาวางเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยน เครื่องหมายตาม format ที่ระบบกำหนดเอาไว้นะครับ ก็จะง่ายขึ้น หรือบางท่านไม่ สะดวกทำ เครื่องหมายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ สามารถเพิ่มคำถามในระบบทีละข้อก็ได้นะครับ อันนี้ไม่เป็นไร ครับ พอเราใส่ปีกาเปิดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ choice ไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ แล้วก็พิมพ์ choice ไป หรือคำตอบของ choice นั้นนะครับ อย่างนี้ดีกว่า ผมจะได้ ให้อาจารย์ได้เข้าใจ แบบนี้นะครับ อันนี้คือ choice ที่หนึ่งนะครับ เป็น choice ที่ถูกต้องนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับด้านหน้านะครับ ต่อมา choice ไหนที่ ผิดนะครับ จะพิมพ์ยากนิดนึงนะครับ ตัว ตัวหนอนนะครับ ที่จะอยู่ตรงปุ่มเปลี่ยนภาษาของ Windows นะครับ ช้อยนี้ผิดนะครับ ก็ใส่ ลักษณะนี้นะครับ ผมขอ copy มาเลยละกันนะครับ สมมติอันนี้มีสี่ choice นะครับ ก็ใส่ จนครบสี่ choice อย่างนี้นะครับ หรือถ้าใคร กลัวดูแล้วมันจะงงๆนะครับ สามารถ เคาะขึ้นบรรทัดใหม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วด้านหลัง choice สุดท้ายนะครับ ให้ใส่ เครื่องหมายปีกาปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ การ เซตนะครับ format สำหรับคำถามหนึ่งข้อนะครับคำถามหนึ่งข้อ โดยที่คำตอบนะครับ ที่ถูกต้องเราจะใส่เครื่องหมายเท่ากับเอาไว้ด้านหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ถ้าคำตอบไหนผิดเราก็จะใส่เครื่องหมาย ตัวหนอนอย่างนี้ไปนะครับ ข้อความที่อยู่ในปีกาเปิดนะครับ ถึงกีถึงปีกาปิดนะครับ ตรงนี้คือ ส่วนของตัวเลือกหรือว่า choice นะครับ แล้วก็ข้อความที่อยู่ใน เครื่องหมายโคลอนนะครับสองอันด้านหน้านะครับ และสองอันด้านหลังเนี่ย ตรงนี้คือ question name นะครับ หลังจาก question name นะครับ ก็จะเป็นคำถาม รูปแบบจะมี เท่านี้นะครับ ในการตั้งค่าคำถามหนึ่งข้อ ซึ่งช่วงแรกๆอาจารย์อาจจะ อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม มันใส่อะไรเยอะแยะไม่เข้าใจนะครับ อาจารย์อาจจะต้องลองทำไปดูก่อนนะครับ อย่างที่บอกคือถ้าอาจารย์มี คำถามอยู่แล้วนะครับ อาจารย์ก็แค่ copy เครื่องหมายต่างๆเหล่านี้ไปแทนที่ นะครับ ในส่วนของคำถามที่อาจารย์ copy มานะครับ ก็จะง่ายขึ้น อย่างอันนี้นะครับ คือหนึ่งข้อนะครับ ถ้าต้องการ สี่ข้อห้าข้อหรือว่าเป็นร้อยข้อทำยังไงนะครับ ก็ให้เราเว้นหนึ่งบรรทัดนะครับ แล้วก็ ใส่ ข้อต่อไป นะครับ เรื่อยๆ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยน question name ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำกัน คำถามอันนี้ผมขออนุญาต เอาไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เลข ไว้สักหน่อย ขอเปลี่ยนคำตอบ สาม สอง สี่แล้วก็เอา ตัวหนอนมาใส่ นะครับ สลับคำถามคำตอบเรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่ข้อนี้ รูปแบบตาม format นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อาจารย์ บันทึกนะครับ โดยการ คลิกที่ไฟล์นะครับ Save as นะครับ แล้วก็ เลือก เอาไว้ไหนดี Desktop แล้วกันนะครับ โดยเลือกรูปแบบนะครับ Encoding ตรงนี้นะครับ ให้เป็น ยู ที เอฟ แปด ยู ที เอฟ แปด อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็เซฟได้เลย พอเซฟเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์กลับมาที่หน้า e-learning นะครับ หน้าระบบ e-learning จะมีคำสั่งนะครับ import นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อจาก category นะครับ อาจารย์คลิกที่ import นะครับ เลือกไฟล์ format นะครับ เป็นรูปแบบ GIF format นะครับ ตรง general นะครับ ให้อาจารย์เลือก category ที่อาจารย์ต้องการที่จะ import เข้าไปนะครับ เอาเป็น อยู่ในเรื่องที่หนึ่งแล้วกัน พอเลือก category เสร็จแล้วก็ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ choose a file ก็หาไฟล์ที่ อาจารย์ได้เซฟไว้เมื่อกี้นะครับ อัปโหลดเข้าไปนะครับ คลิก อัปโหลด this file ปกติ พอ ตั้งค่านะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกที่ import ได้เลย ถ้าเกิดว่าถูกต้องนะครับ จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น สีเขียวขึ้นมาแบบนี้ บอกว่ามีกี่ question นะครับ ที่ถูก import เข้าไปนะครับ แต่ละข้อถามว่าอะไรบ้างนะครับ จะขึ้นมาแสดง ในลักษณะนี้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับ ข้อสอบได้ถูก import เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกที่ continue เสร็จแล้วมาดูนะครับ นะนี่ครับข้อสอบ อ่า แอล ศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้อ ศูนย์สี่ ถึงข้อ ศูนย์เจ็ด นะครับ ที่มีการ Import เข้าไป นะครับ ก็จะมาอยู่ใน เรื่องที่หนึ่งนะครับ ใน Category เรื่องที่หนึ่ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ